พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะค่ะ
เป็นกฐิน
นี่ค่ะมาดู
ลงลงชื่อที่ไหน
ลงชื่อที่ไหนนะครับ
ไม่ไม่ได้ลงชื่อเดี๋ยวจะบอกนี่ ถ้า
อ๋อสวยจังเลย
ถ้าเกิดว่าจองกฐิน กองหนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระอาจารย์ก็จะ มอบเลท เลททองนี้ให้ หนึ่งเส้น เป็นวัตถุมงคล
วัตถุมงคลนะครับ
พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับ
อ๋อสวยนะคะมีทั้งสีเอ่อม่วงแล้วก็แดง
เลทสีทองอย่างนี้นะ
เลททองนะคะเนาะ
มีสีน้ำเงินกับสีแดงนะครับเป็น เป็นเลท รุ่น ปลดหนี้
กดนี่
โอ้ยคอยจองคอยจอง
ก็อยากจะได้อยู่รุ่นคุณนี่นี่นะ
คอยนี่ลาย
แล้วก็กองกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
อ๋อ
จะเป็นเลท สีเงิน
โอ้บอกค่ะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเป็นเงินเนาะ
ก็สามารถ
พันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าเป็นทอง
ที่ในที่จะจองนะครับที่จองเป็นเจ้าภาพกฐิน
ไปมักรุ่นนี้แหละลุงเอ้ย
รุ่นทองเนาะ
ติดต่อที่เพจ เพจสุขใจวัดดานพระอินทร์นะครับ
อ๋อวัดดันพระอินทร์นะคะลุง
เวลาพวกเราไลฟ์สดก็บอกว่าใครอยากเป็นเจ้าภาพ
โอ้
ครับกฐินกองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก็จะได้วัตถุมงคลเป็นเลทข้อมือที่ลุงพลใส่
เป็นสีเงินเนาะค่ะเนาะถ้าเป็นเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเนาะ
อันนี้ผมก็บูชามา
อันนี้พันสี่เนาะเก้าสิบเก้า ค่ะ สวยค่ะสวยมากเลย
มันจะอันนี้มันไม่รู้มันจะบังเอิญเปล่ารู้นะ
เอาถือให้หน่อย
จะเป็นอย่างนี้ นี่
โอ้โห
โอ้
ลุงโชว์ของ
อันสมอนไปทางเรือสมอน
นี่นะครับ
อันนี้
โชว์ของนะครับ
ปีที่แล้วพระอาจารย์ก็มอบเลทตัวนี้ให้
อ๋อยังยังสวยอยู่เนาะค่ะลุง
ปีที่แล้วนั่นนะ
ปีที่แล้วก็ยังสวยอยู่เนาะ
แต่ว่าปีนี้ อาจารย์มอบให้อีกก็ยังเป็นสีน้ำเงินอีกแต่ป้าแตนได้สีแดง
โอ้
มันมีหลายสีเหรอ
มันไปเบิ่งไกลๆนี่เหยเฮาก็ ลองซูมไปดูสิ
สีแดงกับสีแดงอีกแบบ
ซูมบ่ได้ซูม
มันจะมีอยู่สามแบบ
ซูมได้บ่
มันมีอยู่สามแบบ
อันเดียอยู่เห็นลุงเนาะสวยมากซูมได้อยู่
สามารถบอกได้เลยนะถ้าเกิดใครอยากจะให้ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องแต่ละช่องนะครับร่วมบุญ เป็นกฐินกฐินจะถวายวันที่ ยี่สิบสามตุลา
ยี่สิบสามตุลา
ครับ
วันปิยะพอดี
ครับ แต่เราจะ เอฟ ซี ที่อยากจะร่วม นะครับร่วมเป็นเจ้าภาพ กฐินกองละ
ก็กำลังมา
กองละเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ครับผม
ก็จะได้เลทนะครับเลทข้อมืออย่างนี้เป็นวัตถุมงคลได้ ไปไว้เนาะ อันนี้มันแล้วแต่ใครชอบไม่ชอบนะ
ครับผม
แต่ตอนที่ผมได้จากพระอาจารย์แจ๋วนี่ก็เหมือนกัน
ชอบสิคะลุง
จะมีหลายแบบ
ทำไมจะไม่ชอบเราสวยจังเลยเนาะพอลลี่
เหมือนทองแท้
อืมสวยมากเลย
สีทอง
ผ้าสีทองสวย
ทั่วกัน
ลอกไหม
แต่ถ้าปีนี้ใครอยากได้
เอ้าอันเรื่องของลุงก็ยังไม่เห็นลอกเลย
ไม่สีทองไหม
เอาก็เอาเงินก็ได้เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
ชอบสีทองนี่
แต่สีทองมันสวยนะ
ทุกช่องเป็นเจ้าภาพได้อยู่แล้วคนละกองอ่ะ
ครับผม
เอาเอาเอากองปลดหนี้เด้อ
ออกพรรษานู่นใช่ไหมคะลุง
ตุลา
ออกพรรษาตุลาใช่ไหม
ยี่สิบสาม
โอ้มันก็พอได้อยู่ดอก ค่ะค่ะ
ครับผม
ยังบอกภาษาอยู่
เนาะพอได้หาได้อยู่ดอก
ปีนี้แปดสองหนครับมันกฐิน
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดเป็นกำลังใจให้
แต่วันที่ยี่สิบห้านะ วันที่ยี่สิบห้ากฐินวัด
หนูลืม
พระอาจารย์แจ๋ว
อืม
วัดถ้ำพระพระปอง
ยี่สิบห้าเดือนนี้ใช่ไหมคะลุง
ยี่สิบห้าตุลาครับ
ตุลาครับ
ตุลาเนาะ
ตุลาครับเดือนเดียวครับมีเดือนเดียวเดือน
โอ้
กฐินตุลาเดือนเดียว
ตุลาเดือนเดียวเนาะกฐินเนาะค่ะค่ะค่ะ
เดือนแรก
นึกว่าเดือนนี้ฉันเด้อ
ต่อไปก็จะเป็นพระป่าสามัคคี
พระป่าเนาะ
แต่ถ้าถามผมผมก็อยากให้ยูทูบเบอร์ทุกคนอ่ะเป็นเจ้าภาพคนละกองไปเลยครับ
ผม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 จองกองหนึ่งเหมือนเก่านะครับผมทางกองนะครับอยากอยากจะพาลุงไปดูห้องน้ำที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
นึกว่าจองเลท
เลทคงจองด้วยนะครับ
อันนี้จองพระป่าเลยนะจองเป็นเจ้าภาพพระป่าทุกคนเลยนะได้บุญได้กุศลทุกคน
ได้อันนี้ด้วยใช่ไหมได้เลทด้วย
ใช่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจะเป็นจะเป็นเลทเหมือน
เอาเก้าเก้าเฮอละ
ไม่เป็นที่หรอก
มีเนี้ยค่ะ
อันนี้หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
อันนี้
กองใหญ่
อืมโอ้ย
กองหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าจะเป็นสี
คนหล่อเนาะใส่ดอกไม้ยิ่งหล่อใช่ไหมรัชนี ถือดอกไม้แล้วหล่อกว่าเดิม
เอาไหมล่ะเอาคือปกไหมล่ะ
เอาอยู่เนาะ
สวยมากเลย
สวยมากค่ะมีหลายสีด้วยนั่นน่ะ
มีสามแบบสามแบบ
มีสามแบบใช่ไหมคะลุง
ดูมาแล้วมีสามแบบ
ของผมก็ได้เลย
โอ้เจ้าก็มีบ่
จากคลิปแรกในตำนาน
อันนี้ของอาจารย์เจ๋วพระอาจารย์เจ๋วแจกตอนนี้เป็นมาประกวดชุดกัน
อ๋อ
จะให้ผม
ยังเลื่อมงามอยู่เนาะ
ที่พระอาจารย์เจ๋วท่านมาทำตอนนั้นนะเนาะใครเอาไปแล้วไม่ใส่เอามาให้ผมก็ได้นะ
ยังไม่มีค่ะลุง
ผมไม่ได้ใส่แต่ว่าไม่รู้ลืมไว้ที่ไหน
อ้าวลุงจิมก็มีแล้วเหรอ
มีแล้ว
อ๋อนะ
วันนั้นแก
ถึงว่าทำอะไรลุงจิมมี่ไม่ค่อยมีกำไร
โอ้เพราะไม่ใส่กำไรเนาะต้องหาใส่แล้วล่ะค่ะลุงจิม
อันนี้คือกำไรนะครับผมขาดทุนไม่ใช่
<laughs>
ใครจะใส่ขาดทุน
ไม่มี มีแต่กำไร
ใส่กำไรครับ
จะกำไร
ไม่มีใครขาดทุนหรอก
รุ่นนี้รุ่นปลดหนี้โบลุง
รุ่นปลดหนี้ครับ
รุ่นปลดหนี้
บอกรุ่นก็ได้
เป็นหน้า พระธาตุประสงค์เอ่อทองเหลือง
เขา
ไปซื้อจากออสเตรเลียเลย
อันนี้ก็บอกแล้วว่ามันเป็นอันนี้เลทนะเป็นเลทเลทเขาเรียกกำไรเลทนะครับมันอาจจะเป็นเขาอาจจะทำให้สวยขึ้นเงามาก
สวยมากเลย เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆหน่อย
มันไม่ต่างจาก เป็นเลทก็มี วันนั้นถ้าเกิดใครดู
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ มันมีน้ำเงินแล้วก็แดงนะคะนี่
ถ้าสนใจก็เข้าไปที่เพจสนใจวัดดานพระอินทร์
สวยมาก
หรือไม่ก็ต้องเป็นช่องอีกช่องหนึงก็ เป็นช่อง YouTube ของน้องหนุ่มทัศนชัย เข้าไปเป็นเจ้าภาพได้
ไปหาคุณสุใจได้นะครับ เป็นช่องเพจที่ผมเคยติดตามแกเป็นที่ถ่ายทำ
คนที่สวยอ่ะสุดใจก็น่าจะมีคนเดียวแหละ
คนคนเดียวครับ
เป็นอ่า แม่ครัวหรือเปล่าตอนที่เราทำบุญใหญ่อะคุณสุดใจก็จะมาดูแลตลอด น่าจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาพระอาจารย์
เอฟ ซี จะให้ค่อย
ติดตามทำช่องทำเฟซบุ๊กครับ ยูทูบให้กับอาจารย์
ไปอยู่กับ
อันนี้ต้องบอกว่าจำนวนมีจำกัด อาจารย์บอกแล้วว่าจำนวนอาจารย์ไม่ได้ทำมา
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ นะครับก็เป็นบรรยากาศหน้าบ้านตอนนี้นะครับ
เพราะบ้านบ่าวหอมก็ใส่อีกข้างนึงก็ได้ หรือใส่เป็น
ก็ได้ครับผมผมชอบเลทแต่ว่า ผมก็ใส่แล้วผมเหงื่อออกแล้วมันคัน
กำลังให้เข้าแล้วล่ะค่ะสักพักก็ให้ลุงเข้าพักผ่อนละ
เลิกใส่ไปพัก
นี่ค่ะแม่แม่ผู้ใหญ่ก็มามอบดอกช่อดอกไม้ให้ลุงนะคะเนาะ
ก็เลยของพระอาจารย์
ให้กำลังใจลุงค่ะ
มันก็เปิดไฟอดีตบ้านเลยมัน
ตั้งใจทำตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
ต้นฮักเสียบปลั๊กอยู่บ่ ปกติเสียบใช่ไหม
เหลือไฟไฟบ้านผมนี่ก็เปิด
ต้องเปิด
วันนี้ต้องฮักลืม
ไม่มีค่ะ ไม่มีนะคะ
แล้วแต่ต้นฮักมัน
เสียกังวล
มันมืดมืดยังไงไม่รู้
นี่นะคะ ช่องแม่ออฟนะคะต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
เกินแล้วค่ะ
เจอกันคลิปหน้าค่ะ ให้ลุงไปพักผ่อนได้แล้วค่ะ
พอแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
ครับผมให้พักผ่อน
ลุงลุงเหมือนตอนนี้